I Can Read English Camp ที่สิงคโปร์เดินทางมาถึงวันที่ 5 กันแล้วนะคะ
Then this one, zip line. Did you?
วันนี้หลังจากจบคลาสเรียนภาษาอังกฤษ เด็กๆทุกคนยังได้รับเกียรติบัตรจากสถาบันอีกด้วย จากนั้นเราได้พาน้องๆ มาที่ River Wonder ศูนย์แสดงสัตว์น้ำและสัตว์ป่าหายากในแบบ River Safari แห่งแรกของเอเชีย โดยรวบรวมสัตว์ต่างๆ ไว้กว่า 6,000 ตัว และยังมีสัตว์หายากและใกล้สูญพันธุ์มาให้ได้ชมมากกว่า 40 สายพันธุ์ ต่อด้วยล่องเรือ Amazon River Quest ที่เป็นการจำลองการนั่งเรืออยู่บนแม่น้ำแอมะซอน ชมทิวทัศน์และบริเวณรอบข้างที่มีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่อย่างใกล้ชิด
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ ที่ล่องเรือสนุกมากเลยครับ
ปิดท้ายด้วยโชว์ Once Upon a River การแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวของแม่น้ำหลายสายผ่านสัตว์ต่างๆ มากมาย พรุ่งนี้เด็กๆจะไปไหนกันบ้าง รอชมคลิปหน้านะคะ